Legendz Shop บริการเติมโรบัคแบบ IP Server และ ID Pass rate 10 และยังรับกดผล game pass สูงถึง rate 12 เช่น Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย อีกทั้งยังมีบริการไก่ตัน แถมยังรับเติม toy code เขาก็มี ถ้าใครสนใจสามารถคลิกดูได้ที่หน้าร้านหรือบริการเพจได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมหรือว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเราจะพาคุณผู้ชมมาจัดอันดับ 5 อันดับผลปีศาจที่คนใช้เยอะที่สุดในโลกแรกกันนะครับผมนะก็ไม่ได้จัดอันดับแบบนี้มานานแล้วนะครับผมนะสำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอแรกนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยละกันนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผมนะอันดับแรกนะครับผมคอนเซปต์ของช่องเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการถ่ายคลิปอะไรก็แล้วแต่นะครับผมเราจะต้องสุ่มผลเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยกันก่อนนะครับผมนะฮะเดี๋ยวไปกันเลยนะครับขนาดพี่หนีมาสุ่มที่เกาะโลกแรกโอ้ยกระตุกอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ 2,000 ไม่ใช่ 2,000 260 กว่าโอ้โห ping เยอะขนาดนี้เชียวคุณผู้ชมอันนี้ขนาดเซิร์ฟวีนะครับผมนะก็คือแบบกระตุกมากๆนะครับผมนะตั้งแต่เขามีเซิร์ฟเวอร์อันนี้เข้ามานะครับผมนะก็รู้สึกว่า ping มันเยอะขึ้นนะครับผมนะก็คือแบบไม่รู้ว่าเป็นข้อดีหรือข้อเสียนะครับผมนะก็ตามนี้เลยนะครับผมนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มผลกันก่อนนะครับผมมาดูซิว่าจะได้ผลเอ้ยกระตุกกระตุกมาดูซิว่าจะได้ผลอะไรนะครับผมนะฮะ1 2 3ไปครับเฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อผลควันนะครับผมนะฮะโอเคผมก็ได้ผลควันมานะครับผมนะรู้สึกว่าจะเกลือมากๆเลยนะครับผมช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับผมนะก็จะวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ก็เข้ามาเอาละกันนะครับผมวางอยู่ตรงนี้นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปฟังจัดอันดับกันต่อเลยนะครับผมนะฮะไปเลยครับอันดับที่5นะครับผมผลที่มีคนใช้เยอะที่สุดในโลกแรกนะครับผมในช่วงนี้นั่นก็คือผลสไปซ์นะครับผมแบบนี้นะครับ นะครับผมแล้วก็ skill แบบนี้ด้วยนะครับผมนะนี่คือสำหรับผลสไปซ์นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผลบอมบอมก็คืออันนี้นะครับผมนะสำหรับใครที่ไม่รู้สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมแนะนำว่าเล่นได้นะครับผมผลบอมบอมแต่ว่าถ้าเล่นในระยะที่ไกลๆเนี่ยนะครับผมหรือว่าเวลสูงๆเนี่ยนะครับผมก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับผมนะเพราะว่ามันจะสู้ใครเขาไม่ได้นะครับเรื่องของการฟาร์มเนี่ยนะครับผมอันนี้ก็ขอไม่แนะนำเลยนะครับผมนะผลบอมบอมกับผลสไปซ์เนี่ยนะครับผมอันนี้พี่แนะนำว่าไม่จำเป็นอย่าไปใช้นะครับผมนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมนะสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นเก่านะครับผมพบเจอก็สามารถสุ่มผลมาให้ผู้เล่นใหม่ได้นะครับสำหรับผลบอมกับผลสไปซ์นะครับผมก็จะเจอส่วนมากก็จะเป็นทางด้านของผู้เล่นใหม่จ๋าๆเลยนะครับผมที่ไม่เคยเล่นอะไรประมาณนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับอันดับที่5นะครับผมก็เป็นทางด้านของผลบอมบอมกับผลสไปซ์นั่นเองนะครับผมพบเจอบ่อยมากนะครับอันดับที่4นะครับผมผลที่มีคนใช้เยอะที่สุดในโลกแรกนั่นก็คือผลไฟนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการ PvP หรือการฟาร์มก็ดีทั้งหมดนะครับผมนะฮะถามว่าอันดับที่4ทำไมถึงเป็นผลไฟนะครับผมเพราะว่ามันฟาร์มง่ายนะครับผมแถมมันเป็นโลเกียด้วยนะครับผมนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผมเวลาเข้าเซิร์ฟออกเซิร์ฟมักก็จะเจอคนใช้ผลไฟนะครับผมนะส่วนทางด้านของ skill นะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะครับผมนะก็คือแบบพุ่งไฟแบบนี้นะครับแต่ว่าที่เห็นในภาพหรือว่าในวิดีโอตอนนี้มันเป็นผลที่ตื่นแล้วนะครับผมอาจจะกระตุกนิดหน่อยนะครับผมนะพี่ไม่โทษอะไรนะครับผมนะพี่โทษ ping อย่างเดียวเลยนะครับผมนะก็ถ้ามันกระตุกเนี่ยก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมนะก็ skill มีประมาณนี้นะครับผมนะ ฟาร์มง่ายนะครับผมนะเป็นโลเกียด้วยนะครับผมนะสำหรับอันดับที่4นั่นเองนะครับอันดับที่3นะครับผมผลที่มีคนใช้เยอะที่สุดในโลกแรกนั่นก็คือผลแมกมานั่นเองนะครับผมนะถามว่าทำไมถึงเป็นผลแมกมานะครับอันดับแรกเลยนะครับผมนั่นก็คือมันโลเกียนะครับผมนะบางคนอาจจะงงว่าโลเกียกับไม่โลเกียมันคืออะไรนะครับโลเกียก็คือการที่มอนตีเราไม่เข้านะครับผมแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะก็คือว่าถ้าเราเวลนำมอนนะครับผมนะมอนจะตีเราไม่เข้าเลยนะครับแต่ถ้ามอนเวลสูงกว่าเราเนี่ยนะครับผมมอนก็สามารถที่จะตีเราเข้าได้เหมือนกันนะครับผมนะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับผมที่ทำให้คนใช้ผลแมกมาเยอะมากๆเลยนะครับผมนะสังเกตง่ายๆนะครับผมเวลาเข้าเซิร์ฟออกเซิร์ฟเนี่ยนะครับผมก็จะเจอกันซะส่วนใหญ่เลยนะครับผมโดยเฉพาะผลแมกมานั่นเองนะครับแต่ว่ารูปแบบ skill นะครับผมนะในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเป็นรูปแบบที่ตื่นแล้วนั่นเองนะครับผมนะต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะที่ไม่ทำการเปลี่ยนมาให้นะครับผมนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงละกันนะครับผมอย่าไปถือโทษโกรธกันเลยนะครับผมนะแค่ลืมเปลี่ยนเองนะครับผมนะฮะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับผมผลแมกมาก็สามารถเดินบนน้ำได้นะครับผมนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้คนหันมาใช้กันเยอะขึ้นนั่นเองนะครับผมในช่วงนี้นะฮะก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับผลแมกมานะครับอันดับที่2นะครับผมผลที่มีคนใช้เยอะที่สุดในโลกแรกนั่นก็คือผลน้ำแข็งนั่นเองนะครับผมนะถามว่าทำไมต้องเป็นผลน้ำแข็งด้วยนะครับผมนะอันดับแรกเลยนะครับผมเพราะว่ามันมีดาบมาให้นะครับผมนะคือแบบนี้นะครับผมไล่ฟันได้เลยนะครับ เราเป็นสายผลแต่มีดาบนะครับผมนะก็คือแบบว่ามันเฟี้ยวมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านของการฟาร์มก็ดีนะครับผม PvP ก็ได้นะครับบอกเลยนะครับว่าผลนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับผมนะสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมแนะนำผลโอ้กระตุกกระตุกสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมแนะนำผลนี้เลยนะครับผมผลน้ำแข็งนั่นเองนะครับผมมีดาบให้เราฟาร์มด้วยนะครับนะ skill ก็แรงใช้ได้เลยนะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับผมนะใครที่เป็นผู้เล่นใหม่แนะนำเลยนะครับผมผลน้ำแข็งนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill กันคร่าวๆนะครับผม skill ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมนะ นะครับเป็นน้ำแข็งนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งที่คนชอบก็น่าจะเป็นการแบบเดินบนน้ำได้นั่นแหละนะครับผมนะแบบนี้นะครับเคลื่อนย้ายเกาะได้ง่ายนะครับผมนะไม่จำเป็นต้องเสกเรือด้วยนะครับผมประหยัดงบประหยัดอะไรหลายๆอย่างนะครับผมนะฮะก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับอันดับที่2ของผลที่ใช้เยอะที่สุดในโลกแรกนะครับผมนะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่แนะนำเลยนะครับผมนะผลน้ำแข็งนั่นเองนะครับพี่ขอเล่าอะไรสักนิดหนึ่งละกันนะครับผมนะผลน้ำแข็งเนี่ยนะครับผมพี่ฟาร์ม mastery ตันเป็นผลแรกแล้วก็เป็นผลที่พี่ฟาร์มตั้งแต่โลกแรกไปจนถึงโลก2เลยนะครับผมนะเป็นผลเดียวนะครับผมที่พี่ใช้งานเยอะที่สุดแล้วก็บ่อยที่สุดนะครับผมนะเป็นผลที่ดีมากๆเลยในการ PvP แล้วก็การฟาร์มนะครับผมนะสำหรับมือใหม่แนะนำเลยนะครับผมสำหรับผลน้ำแข็งนะฮะอันดับที่1นะครับผมผลที่มีคนใช้เยอะที่สุดในโลกแรกนั่นก็คือผลแสงนั่นเองนะครับผมนะบางคนอาจจะถามว่าเฮ้ยพี่ทำไมต้องเป็นผลแสงด้วยนะครับผมพี่จะอธิบายอย่างนี้นะครับว่าผลแสงนะครับผมเป็นสายโลเกียนะครับผมซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าสายโลเกียคืออะไรนะครับสายโลเกียก็คือการที่มอนตีเราไม่โดนหรือว่าไม่เข้านั่นเองนะครับผมนะถ้าเวลเราเยอะกว่ามอนตัวนั้นนะครับผมนะแต่ถ้ามอนนะครับผมเวลเยอะกว่าเราเนี่ยแล้วเราเวลน้อยนะครับผมมอนก็สามารถตีเราเข้าได้เช่นกันนะครับผมก็ต้องระวังกันด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผมมันแถมดาบมาให้ด้วยนะครับผมแบบนี้นะครับเป็นสายผลนะครับผมแต่สามารถมีดาบได้นะครับผมนะก็คือผลแสงนั่นเองนะครับผมแนะนำเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการฟาร์มหรือการ PvP นะครับผมอันนี้พี่แนะนำเลยนะครับผมเป็นผลแสงกับผลน้ำแข็งนั่นเองนะครับฟาร์มดีมากนะครับผมแล้วก็ PvP ดีด้วยนะครับผมนะก็ skill ก็มีประมาณนี้นะครับ อันนี้มันตื่นแล้วนี่หว่านะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็รับชมเป็นวิทยาทานหรือว่ารับชมเป็นความบันเทิงนะครับผมนะอย่าไปซีเรียสกับมันนะครับ โอ้กระตุกเยอะไปเนี่ยครับผมคุณผู้ชม280 270เลยนะโอ้โหปิงเยอะไปไหนนะครับก็นั่นแหละนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมนะก็ ulti ก็คือแบบสังหารหมู่แบบนี้นะครับผมนะฟาร์มดีมากๆนะครับผมนะก็แนะนำไปใช้ได้นะครับผมสำหรับผลแสงนะครับผมนะในคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมกับ5อันดับผลที่มีคนใช้เยอะที่สุดในโลกแรกนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอถัดไปเนี่ยนะครับผมจะเป็นการจัดอันดับ5อันดับผลที่มีคนใช้เยอะที่สุดในโลกที่2นะครับผมก็คอยติดตามดูละกันนะครับผมนะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์ให้พี่ด้วยละกันนะครับผมนะเอาละครับผมก็สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ